ผมกับเพื่อน ขับรถหลงเข้าไปในรีสอร์ทเก่าแก่กลางหุบเขา ป้ายชื่อเลือนลางอ่านยาก เหมือนโดนปล่อยทิ้งร้างมานาน แต่คืนนั้นฝนตกหนัก หาที่หลบไม่ได้จริงๆ เลยตัดสินใจเข้าไป ห้องพักดูสะอาดเกินกว่าจะเป็นที่ร้าง มีเตียง โต๊ะ เก้าอี้ เหมือนมีคนดูแลอยู่ตลอด แต่ไม่มีใครเลยสักคน ช่วงดึกๆ ขณะที่ผมนอนไม่หลับ ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบ แว่วๆมาจากนอกหน้าต่าง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมสะกิดเพื่อนให้ตื่น มันบอกว่าผมหูฝาดไปเอง แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเราสองคนตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู ไม่มีใครนอกจากความมืดและสายฝน แต่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ มันมาจากโบสถ์เก่าแก่ที่อยู่ด้านหลังรีสอร์ท เพื่อนผมกลัวจนตัวสั่น บอกให้กลับห้อง แต่ผมอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมเดินเข้าไปใกล้โบสถ์ได้ยินเสียงชัดเจนกว่าเดิม เป็นเสียงผู้หญิงกำลังร้องไห้ อย่าเข้าไป เสียงเพื่อนตะโกนมาจากข้างหลัง แต่ผมไม่ฟัง ผมเปิดประตูโบสถ์เข้าไป ข้างในมืดสนิท แล้วผมก็เห็น เงาตะคุ่มคุ่มๆลอยอยู่ตรงหน้าแท่นบูชา ผมไม่รู้ว่าเงาอะไร รู้แค่ว่า หลังจากนั้น ผมก็ไม่เคยกลับไปที่รีสอร์ทนั้นอีกเลย และทุกคืน ผมยังได้ยินเสียงกระซิบนั้น ช่วยด้วย